สวัสดีครับผมณัฐกรฟูเจริญนะครับจากเว็บไซต์ yourkoishouse.com นะครับ วันนี้มา เอาสินค้าตัวทีเด็ดของเรามาให้ดูนะครับเป็นเครื่องดูดตะกอนทำความสะอาดในบ่อปลาสระว่ายน้ำบ่อโชว์บ่อน้ำพุได้หมดเลยนะครับอะไรที่เป็นน้ำและมีเศษขยะที่อยู่ก้นบ่อต้องการทำความสะอาดแบบง่ายๆเนี่ย ใช้ตัวนี้นะตัวนี้เป็นสินค้านำเข้าจากเยอรมันนะครับชื่อรุ่นมันคือ Pondovac 4 นะครับกำลังดูดดีมาก 5,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับดูดได้สบายๆเลยครับมีตะกอนเท่าไหร่ดูดได้หมดเลย เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันดูนะครับ บ่อปลาทุกบ่อนะสำหรับคนเลี้ยงปลาเนี่ยยังไงก็ต้องมีกิจกรรมการทำความสะอาดบ่อปลาไม่ว่าจะเป็นตะกอนที่พื้นมันก็คงตกค้างอยู่บ้างที่ นอกจากที่มันลงสะดือไปที่กรองแล้วเนี่ยมันก็มีตกค้างที่พื้นบ่อแล้วอีกอย่างหนึ่งก็พวกเศษใบไม้นี่แหละ อย่างบ้านนี้ก็มีใบไม้เยอะๆ หล่นลงมามีบางส่วนก็ลอยผิวน้ำอย่างเช่นดอกไม้แบบนี้นะครับและบางส่วนก็เป็นใบไม้ที่มันเปื่อยแล้วที่มันเปียกน้ำแล้วมันก็จมลงก้นบ่อแล้วมันก็ไม่ไปไหนแปะวางแปะไว้ที่พื้นคราวนี้เวลาทำความสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องที่ ยุ่งยากหน่อยเนาะก็บางบ้านก็ใช้กระชอนตักออกซึ่งมันก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยแต่คราวนี้ มันมีตัวช่วยที่ผมใช้อยู่ประจำด้วยตัวนี้แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆในแฟนเพจใช้อยู่ตลอดเวลาคือเครื่องตัวนี้เลยนะครับเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องดูดตะกอนนะครับเอาไว้ดูดตะกอนชื่อมันคือดูดตะกอนแต่ว่ามันก็ดูดได้สารพัดทุกอย่างที่อยู่ในน้ำ สบายมาก เมื่อกี้ลุยดูดกันไปแป๊บหนึ่งอันนี้เป็น ตะกอนจากช่องแรกนะครับที่สะดือโผล่มาในช่องนี้ ตอนแรกก็มีตะกอนอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าพอดูดเสร็จมาดูนะฮะว่าตะกอนในช่องนี้ก็หายไปหมดเลยโดยที่ ปริมาณน้ำในนี้ก็ไม่ได้ลดลงไปสักเท่าไหร่เพราะเราดูดนิดเดียวก็เพียงพอเพราะว่าตะกอนมันจะอยู่ที่พื้นบ่อ บางๆเท่าที่บ่อเรามีนะครับเพราะตะกอนมันอยู่ตกตะกอนอยู่ข้างล่างเราก็ดูดเฉพาะตะกอนออกไป พอตะกอนหมดน้ำยังคงเหลืออยู่แล้วก็จบงานแค่นั้นไม่ต้องลุยดูดจนเกลี้ยงห้องเหมือนตอนที่เราใช้ไดโวมาดูดนะไม่ต้องทำแบบนั้นที่นี่เป็นบ้านลูกค้านะครับซื้อ Pondovac ตัวนี้มาประมาณ5 ปีแล้วครับใช้งานจนเครื่องมอมแมมไปหมดแล้วแต่ว่ายังอึดทนทานยังใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับอาทิตย์ละครั้งใช้งานตลอด เดี๋ยวมาดูชิ้นส่วนต่างๆของ Pondovac นะครับเขามีอะไรให้บ้างให้ดูตรงนี้ก่อนก็เป็นอันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ มีลูกล้อนะลูกล้อสองข้างแล้วก็มีท่อดูดที่เป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ4ท่อนนะ4ท่อนเอาไว้ต่อความยาวแล้วก็ ท่อนพิเศษท่อนนี้ก็คือเป็นพลาสติกนะให้เอาท่อนนี้เป็นท่อนแรกเดี๋ยวจะทำให้ดู เริ่มต้นนะครับเราเอา ข้อต่อชิ้นนี้นะครับที่ มีลิ้นยางตรงนี้นะครับเอามาต่อเข้าตรงนี้นะครับ วิธีใส่ก็ อัดเข้าไปตรงๆตามลูกศรชี้ แล้วบิดลงมานะ แบบนี้ก็แน่นเรียบร้อย ชิ้นต่อมาก็คือตัวสายดูดนะครับสายดูดเขามีให้แบบนี้ความยาวประมาณ 5 เมตรนะครับเอาด้านนี้นะเสียบเข้าไปนะครับ ชิ้นต่อมาก็คือสายน้ำทิ้งนะครับท่อน้ำทิ้งความยาว 3 เมตรนะครับ ต่อที่ท้ายเครื่องนะครับ เสียบตรงนี้นะอันนี้คือท่อน้ำทิ้งนะครับ พอเสียบเสร็จแล้วพร้อมใช้งานก็เอาตัวนี้เสียบก่อนเลยนะครับเป็นท่อใสนะครับต่อเข้ามาแบบนี้ อัดเข้าไปนิดนึงพอแล้วต่อด้วยท่อทึบที่เป็นอลูมิเนียมอันนี้ต่อตามความยาวที่เราต้องการได้เลยนะครับ แต่แรงดูดที่มันดีมากๆก็แนะนำไว้ที่แค่3ท่อนนะครับแบบนี้นะ แล้วก็จบสุดท้ายด้วยหัวดูดนะครับ เลือกมาสักหัวหนึ่งอย่างที่เราต้องการใช้ แล้วเสียบไปที่ปลาย แค่นี้ ทีนี้เราก็เปิดเครื่องตรงนี้ แล้วก็พร้อมใช้งานได้เลย เดี๋ยวจะ ให้สนใจตรงนี้นิดนึงตรงนี้คือภาพประกอบที่เขาแนะนำการใช้งานก็คือท่อน้ำทิ้งนะครับ เขาจะมีรูปลูกศรให้เรารูป กากบาทกับติ๊กถูกให้เราดูนะครับว่าแบบไหน ห้ามทำแบบไหนทำได้นะครับ เครื่องน้ำจากเครื่องเนี่ยมันถ่ายเทลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงนะครับมันไม่สามารถ มีอะไรอุปสรรคให้มัน น้ำมันไม่ออกได้อย่างเช่นอย่างที่รูปเขาแนะนำก็คือแบบนี้ หรือว่า ยกสูงในนี้เลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ให้แนวราบอย่างเดียว ลักษณะที่ดีที่สุดในการใช้งานให้ไปเอามานั่งมาตัวนะครับเตี้ยๆประมาณ 30 เซนหรือฟุตหนึ่งนะครับเป็นเก้าอี้อะไรก็ได้ครับเอาเครื่องเนี่ยยกขึ้นมาตั้งแบบนี้แล้วก็ใช้งานเลยนะครับแต่สังเกตว่า ต้นทางกับปลายสายเนี่ยมันต่างระดับกันค่อนข้างเยอะแบบนี้ทำให้น้ำไหลออกจากเครื่องได้สะดวกมาก นี่คือวิธีการใช้งานที่ถูกต้องแล้วก็ทำให้ เราใช้งานได้ราบรื่นตลอดการใช้งานเครื่องไม่สะดุดนะครับ มาดูภายในกันดูนะครับว่า มอเตอร์ข้างในมันเป็นลักษณะยังไงนะครับวิธีเปิดนะครับเปิด ตัวล็อกสองฝั่งแบบนี้นะครับเปิด อย่างนี้นะคะแล้วก็ เอานี้กดนิดนึงแล้วดึงขึ้นมา ดึงตรงๆนะครับมันจะออกมาเป็นแบบนี้ นี่คือหัวใจของมันเลยในการทำงานก็คือมันจะทำงานด้วยลูกสูบ2สูบอันนี้นะครับทำงานสลับกันซ้ายขวาซ้ายขวาทีละอันนะครับเป็นจังหวะของเขาเองเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเวลาใช้งานเนี่ยน้ำจะมีการดูดแล้วก็ปล่อย ดูดแล้วก็ปล่อยเป็นช่วงๆสลับกันนี่คือการทำงานที่ปกตินะครับ ในนี้จะมีลูกสูบ แล้วเขาก็จะมีฟองน้ำคลุมเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เศษขยะที่มันดูดเข้ามาได้ไปติดขัดลูกสูบนะผมเปิดลูกสูบให้ดูนะข้างในเป็นแบบนี้ นี่ครับนี่คือลูกสูบที่มันทำงานตอนเครื่องเปิดสวิตช์มันจะวิ่งอยู่ในนี้ครับ เห็นไหมฮะ นี่คือเทคนิคพิเศษเลยนะฮะที่ Pondovac เขาดีไซน์ไว้ จะไม่ใช้ใบพัดเหมือนปั๊มน้ำนะครับเพราะฉะนั้นการดูดด้วยวิธีนี้ ทำให้มีกำลังดูดน้ำได้ดีแล้วก็ไม่มีการคล็อกหรือว่าอุดตันของเศษตะกอนที่มาติดใบพัดเหมือนการใช้ปั๊มน้ำในการดูดสิ่งสกปรกนะครับ ตัวนี้นะครับนี่เป็นช่องกลางแล้วก็ช่องนอก จะแบ่งเป็น2ส่วน2เขาเรียกว่า2 chamber นะเพื่อสำหรับมอเตอร์2ตัวลูกสูบ2ตัวที่มันอยู่คนละโซนมันจะทำงานสลับกันตรงนี้ดูดเข้ามาดันน้ำออกตรงนี้ ดูดเข้ามาใหม่ดันออกตรงนี้นะครับเป็นช่วงจังหวะของมันนะครับทำให้การทำงานมันราบรื่นตลอดเวลา Pondovac 4เขามีหัวดูดให้เรา5หัวนะมาดูกันว่าแต่ละหัวเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง เอาอันแรกก่อนแล้วกันนะนี่เป็นหัวดูดประเภทดูดพื้นนะเขาจะมีลูกล้อให้เราแล้วก็มีขนแปรงเวลาเราใช้งานต่อท่อแล้วเนี่ยเขาดูดที่พื้นนะก็เก็บฝุ่นเก็บเศษตะกอนที่มันหยุดติดอยู่ที่พื้นนะอันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองหัวดูดแบบปากเป็ดนะ มันปรับ ช่องที่มันดูดได้เนี่ยตาม การเลื่อนของเรานะใช้งานยังไงอย่างเช่นบางบ่อเนี่ยเขาจะมี ก้อนกรวดโรยอยู่ที่พื้นแล้วไม่ต้องการให้มันดูดก้อนกรวดลงไปด้วยกรวดบางลูกเนี่ยเม็ดมันเล็กหน่อยแล้วเราก็ดูว่าเราจะ บีบให้มันร่องมันแคบลงจนเม็ด กรวดนั้นมันเข้าไม่ได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะก็คือใช้การเลื่อนเปิดปิดนะครับ อันต่อมานะครับเป็นหัวดูดแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็มีขนแปรงอันนี้เอาไว้ขัดถูตามซอกตามมุมนะครับที่อยู่ที่พื้นนะอย่างนี้เลยออกแรงนิดหน่อยก็มันก็หลุดเลยครับพวกเศษตะกอนฝุ่นตะไคร่อะไรเงี้ยครับ อันต่อมาคือเป็นแปรงขนาดยาว คล้ายๆอันนี้แต่ว่ามันเป็นความยาวก็เอาไว้ถูพื้นนะเอาไว้ขัดทำความสะอาดที่พื้น ตะกอนเล็กๆน้อยๆหลุดติดแน่นอนเพราะว่ามันมีแปรงดูดแล้วก็มี แผ่นยางเอาไว้ถูได้ดันได้นะครับ อันสุดท้ายคือเป็นหัวกลมอันนี้ส่วนมากคนเลี้ยงปลาจะใช้อันนี้กันเพราะว่า มันปากมันกว้างนะ พวกตะกอนขี้ปลาเศษใบไม้ใหญ่ๆเข้าได้สะดวกก็ใช้อันนี้ผมใช้อันนี้เป็นหลักเลยแต่พวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับมีอะไรขายครบทุกชิ้นเลย แถมอันนี้อีกอันหนึ่งนี่เป็นถุงผ้าที่เขาแถมให้นะครับ เป็นแบบนี้นะ ความละเอียดอยู่ที่200ไมครอน ก็เอาไว้ใช้สำหรับ กลุ่มที่เป็นพวกสระว่ายน้ำนะครับบ่อปลาไม่ต้องใช้ จุดประสงค์ก็คือ กรองน้ำที่ดูดได้เนี่ย ที่มันมีเศษใบไม้แต่ว่าน้ำสะอาดเพราะว่าสระว่ายน้ำมันไม่ใช่น้ำขุ่นนะมันมีเศษใบไม้เศษอะไรก็ให้เศษใบไม้มาติดอันนี้แล้วก็ปล่อยน้ำที่ผ่านถุงเนี่ยเป็นน้ำใสสะอาดกลับลงสระว่ายน้ำเหมือนเดิมจะได้ไม่สิ้นเปลืองน้ำแต่บ่อปลาไม่ต้องใช้นะครับก็ถ่ายทิ้งทั้งหมดเลยทั้งตะกอนทั้งน้ำออกไปด้วยกัน นะครับอันสุดท้ายที่เขาแถมมาให้ก็คือจุกปิดท้ายเครื่องเวลาเลิกใช้งานแล้วนะครับเป็นแบบนี้นะก็ดึงท่อน้ำทิ้งออก เอาตัวนี้สวมปิดไว้ กันพวกแมลงสาบพวกหนูพวกอะไรตัวอะไรเข้าไปอยู่ในก้นถังนะครับเอาไว้ใช้งานอย่าทำหายนะครับ นี่นะฮะเอาไว้ใช้งานประเภทนี้นี่คือวิธีการใช้งานของหัวต่างๆนะครับสนใจจะเอาเครื่อง Pondovac นี้ไปใช้ติดต่อรายละเอียดข้างล่างนี้นะครับมีทั้ง LINE ทั้งเพจ Facebook โทรศัพท์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมตอบเองนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ